ถึงเวลาที่เราต้องมาดูการพยากรณ์อากาศในระยะยาวมากขึ้นแล้วนะครับ อยากรู้ไหมล่ะครับว่าอากาศในแต่ละเดือนของฤดูหนาวจะเป็นอย่างไร อยากตั้งรับได้ทันก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วไปดูกันเลยครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ ถึงช่วงเวลานี้ก็ต้องมาดูกันแล้วว่า อากาศในฤดูหนาวฤดูกาลต่อไปของไทยในแต่ละเดือนเป็นอย่างไร ฤดูหนาวจะอยู่กับไทยตอนบนเป็นหลักนะครับ ช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงต้นธันวาคม เหนืออีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็น ส่วนฝนก็ยังมีอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมาพร้อมลมกระโชกแรงในบางวัน จากนั้นไปจนถึงปลายเดือนมกราคมปีหน้า อากาศทั่วไทยจะหนาวเย็นลงเพิ่ม ตอนบนๆในภาคเหนืออีสาน ถึงขั้นเจอหนาวจัดที่พื้นราบได้ ส่วนยอดดอยยอดภูไม่ต้องพูดถึง จะหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งในบางช่วงด้วย แต่พอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ อากาศจะอุ่นขึ้นถึงร้อนตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจะมา จนเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูร้อนในช่วงกลางเดือน มาที่ภาคใต้เหมือนเป็นคนละฤดูเลยนะครับ คือฝนจะตกชุกหนาแน่นต่อ โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม แถมยังเป็นฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ คลื่นลมฝั่งอ่าวไทยบางช่วงก็จะสูง สองถึงสาม เมตร และมีคลื่นพายุซัดฝั่ง ขณะที่ฝั่งอันดามันคลื่นลมเบากว่าสำหรับความเสี่ยงเรื่องพายุเข้าไทยในช่วงปลายปีก็ยังจะมีอยู่กับภาคใต้นะครับ โดยพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนเข้ามาใกล้หรือเข้ามาในอ่าวไทยทำฝนใต้ยิ่งหนักและชุกหนาแน่นขึ้น เตรียมระวังอันตรายกันด้วย นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของเดือนต่างๆในฤดูหนาว หกเจ็ด ที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก สามร้อยองศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว